วันนี้เราจะนำเสนอการสานเปลทำเปลเด็กนอน
โอเค
การทำเปลเด็กนอนก็มีอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็คือมีเลื่อยสำหรับเลื่อยไม้เลื่อยอันนี้นะคะ แล้วก็มีด มีดสำหรับจักตอก จักให้เป็นเส้น แล้วเปลการทำเปลขั้นตอนก็คือขั้นแรกเลยจะต้องจักตอกก่อน อันนี้อันนี้กำลังจะเลื่อยเป็นเป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์ก็มีไม้ขัดก้น
อืมไม้ขัดก้น
อันนี้ไม้ขัดก้น
อันที่ที่
ขัดก้นอันนู้น
แล้วก็
กำลังจะเลื่อยเนี่ยคือเป็นเป็นตอกคือไม้ขัดก้น
ที่กำลังจะเลื่อยนี่เป็นเป็นไม้ขัดก้นขัดก้นของอันนี้
มาขัดก้นอันนู้น อ่า
คือพอเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จ อุปกรณ์ก็จะมีไม้ขัดก้น มีตอก ตอกคืออันนั้นจากตอกเป็นตอกสั้นตอกยาว
ก็คือไม้อันใหญ่นู้น
พ่อจับดิ เออ อันใหญ่พ่อจับดิ เออ อันนี้เป็นตอกสั้นตอกยาว
อ๋อ
เสร็จแล้ว
ก็เป็นจาก
เราก็จะเริ่มจากตอกเป็นให้เป็นเส้นอย่างนี้
อ๋อครับ
อ่า พอเป็นเส้นเสร็จปุ๊บเราก็เอามาก่อก้น
อืมก็คือเป็นก้นก่อนของก้นก้นเปล
อ่าก่อก้นเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาไม้ขัดก้นเนี่ยไปขัดแล้วก็เริ่มขึ้นโครง
อ๋อครับ
รูปร่างเปล
ครับ
อ่า เสร็จแล้วก็ทำการสาน
โอเค
เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นช็อตๆไปขั้นตามขั้นตอน
ได้เลย
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นจนเสร็จรูป
ได้เลย
อันนี้คือเลื่อยไม้ขัดก้น
ไม้ขัดก้นก็จะใช้
ใช้กี่ป้องครับเนี่ย
ยาว
สามสองข้อ
สองป้องครึ่ง
สองป้องครึ่ง
กว่าอ่า
อ่า
สองป้องครึ่ง
อ่า
สองป้องครึ่ง
อ่าเสร็จแล้วก็จะผ่า
เสร็จแล้วก็
แล้วก็ใช้มีดผ่า
อ่ามันผ่าเป็นเหลาเหลา
มันไม่มีเหลือแล้วใช่ไหม
มันไม่เหลือเลยไงอืมอืมนั่นแหละผ่าดังๆด้วย
เดี๋ยวเราตัดแล้วนะ
อืม
ตัดเป็นช็อตๆไปนะ
อ่า ผ่าเสร็จก็คือผ่าผ่า
ให้เล็กลงเล็กลงอะนะ
ทีละทีเอ่อ
อ่าเหมือนกับ
ทีละส่วน
เป็นให้เป็นชิ้น
ว่ามันขึ้น
พอประมาณ อ่า เสร็จแล้วก็เหลานิดหน่อย เพราะไม้ขัดก้นต้องใช้แข็งแรง
อืม
อืม
ให้ ให้ ให้รองรับน้ำหนัก
ไม้ขัดก้นนี่คืออยู่ด้านล่างสุดเนาะ
อยู่ด้านล่างสุด
อ่าสุด
ที่เราทำเป็นตัว X กันนะที่เป็นตัวเหลี่ยมใช่ไหม
ใช้รับน้ำหนัก อ่าอ่าใช่ไขว้กันอย่างนี้
อืมโอเค
จิตว่าแจ๊ดเกินเลยไม่ใส่ ขอบคุณจะให้
มันต้องเหลาแบบไปออก
เสร็จ อ่า ก็คือจะได้จะได้จะได้ประมาณนี้ให้มนมนหน่อยนึง
แหลมๆ มนๆหน่อยนะ
ใช่
อ่า
อ่า จะเป็นขั้นตอนการจักตอกเปล ตอกเปลอันนี้ก็จะมีตอกสั้นกับตอกยาว เนี่ย การจักตอกก็ต้องเกา
เกาให้เนียน
ให้สวยให้เนียนให้ได้ขนาด นี่การเกลา แล้วก็จักให้เป็นเส้น
พอเกาเสร็จก็คือจะจักละ
จักจักให้เป็นเส้นๆค่ะ
อืม
สอบเหลี่ยมอ่ะ คือให้เกลี้ยง ให้เท่ากัน เนี่ย เสร็จแล้วก็คืออันนี้คือการจักให้เป็นเส้น พอได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็เหลาให้เกลี้ยง เนี่ยค่ะ นี่ก็เหลา ให้มันเสมอกัน จักจน จนพอที่ว่าออเดอร์เราสมมุติออเดอร์เราสิบ สิบใบอย่างเงี้ย ก็จะเป็นตอกสั้นประมาณสามท่อน ท่อนไม้ที่เป็นท่อนๆเนี่ย แล้วก็ตอกยาวประมาณสองท่อน แล้วก็จะมีตอกเสียบ พ่อไม่ได้ยกตอกเสียบออกมา ค่ะ อันนี้คือเมื่อเราจับตอกเสร็จแล้วได้ตอกสั้นตอกยาว เราก็จะเอาตอกสั้นตอกยาวอันเนี้ยมาก่อตามแบบอันนี้ แบบอันนี้เราจะมีต้นแบบไว้ใบหนึ่งตลอด พอเราได้ตอกเสร็จปุ๊บเราก็เอามาทาบกับแบบที่เรามีอยู่อ่า
อ๋อก็คือขึ้นแบบไว้อันหนึ่งแล้ว
อ่าขึ้นแบบไว้อันหนึ่งแล้ว เนี่ยเราก็จะ
ถ้าขึ้นอันใหม่ก็คือเอามาตามแบบเลย
ขึ้นอันใหม่เอาเอาอันนี้เป็นต้นแบบไปเลย ก็จะมีอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
อ๋อ อ๋อครับ
พอ พอมีออเดอร์มาใหม่ เราก็จะเอาไว้ใบหนึ่งอย่างนี้ เนี่ย แล้วก็ทำเป็นลายขัด ตามนี้เลย เนี่ยค่ะ ตามนี้ ขัดไปขัดมาจน จน จนได้เท่าแบบ ก็จะทำไปเรื่อย ถ้าออเดอร์มีสิบ ยี่สิบใบ แล้วก็ทาบอย่างนี้ล่ะ เขาเรียกทาบ ทาบตามแบบเลยเนี่ย ก็จะเป็น
ใช้ทั้งหมดกี่เส้นแล้วเนี่ยหมายถึงว่าถ้าแน่วแนวขวาง
ผืน เอ อ แนวแนว แนว แนว ด้าน ด้านยาวเนี่ย ด้านยาวเนี่ยประมาณยี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คู่ อันนี้จะเป็นคู่สองเส้น อ่า
ยี่สิบสี่คู่
ยี่สิบสี่คู่แล้วด้าน
แนวขวาง
ด้าน ด้านขวาง สิบสี่
อ๋อด้านขวางสิบสี่แนว
สิบสี่ ยี่สิบสี่ ต้องเป็นคู่เพราะว่าเปเด็กนอนน่ะ ตามที่โบราณเขาเล่ามาจะต้องให้ลงอู่ ถ้าเป็นขี้มันจะลงอี อีคือร้องตลอด ถ้าอู่นี่คือจะหลับสบาย
อืมเป็นความเชื่อของโบราณด้วย
ค่ะ เป็นความเชื่อของโบราณ เราก็จะต้องทำแบบนี้
ก็ ทำยาวยี่สิบสี่คู่
อ่า ตามยาวยี่ อันนี้สิบสี่ อันนี้ยี่สิบสี่
อ๋อโอเค
ค่ะ พอได้แล้ว พอเสร็จแล้วเป็น เป็น เป็นฐานแล้วเขาเรียกก้น ก้นเปลอันเนี้ย พอได้นี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาก้นเปลเนี่ยมาขึ้นเป็นรูปร่างเปล เป็นขั้นตอนต่อไป เมื่อเราได้ก้นเปลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำก้นเปลอันนี้มาขึ้นโครง ให้เป็นรูปร่างเปล
อ๋อ
โดยการขัดไม้ขัดก้น
ที่ที่ทำเมื่อกี้เนาะ
อ่า ที่ที่เหลาเมื่อกี้อ่ะ เนี่ย ขัดก้นเปล ให้เป็นฐานเป็นเป็นเป็นฐาน เพื่อรองรับน้ำหนักเด็ก
อืม
เด็กที่นอนอ่ะ อ่า เนี่ย นี่คือขั้นตอนการ จะขึ้นโครงแล้วอันเนี้ย ทำอย่างนี้ทุกใบ เราต้องใส่อย่างนี้ทุกใบเลย ยี่สิบสามสิบใบแล้วก็ทำอย่างนี้หมด มีความสุขจริงๆ
มีเพลงด้วยมีเพลงกล่อม
อื ม
โหน้ำท่วมตรงพื้นนี่ก็แค่เข่าเลยนะ
แค่เข่า
ถึงนี่พอเลยนะแค่นี้กัน
จะเป็นตอกสั้นหรือตอกยาวก็ได้ เอามาขึ้นโครง สานขึ้นให้เป็นรูปร่างเลย เนี่ยค่ะ เป็นการขึ้น
ข้าเขา
สานสานลายขัด เขาเรียกลายขัด อันเนี้ย เนี่ย เป็นการขึ้นรูปร่าง ให้เป็นรูปร่างโครงเปล สานไปเรื่อยๆประมาณ แปดคู่ แปดเส้น สานไปอย่างนี้เรื่อยๆ แปดเส้น เมื่อเช้า ที่ไม่มีตอกไง เมื่อเช้าก็เลยว่าไม่ได้ขึ้นเป็นโครงไว้ให้เนาะ ก็จะช้าตรงนี้หน่อย อ่ะ ไปเรื่อยๆ ประมาณแปดคู่ นี่อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บแล้วเราจะใส่ไพรสามเส้น
ใส่อะไรนะฮะ
ไพร
ใส่ไพร
ไพรพ่อจับไพรที่ไพรก็คืออันนี้ เนี่ยเขาเรียกไพร
ไพรอ๋อเป็นเส้นเล็ก
เออเป็นเส้นเล็กๆขนาดเนี้ย
ๆไพรนี่คือไพรสามเส้น
สามเส้น เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่
ใส่เพราะว่าอะไรครับ ใส่ระหว่าง
ใส่ใส่เพื่อรองรับการเสียบตอก ตอกจ้างสำหรับขึ้นลาย
อ๋อ
อ่า
ไพรเรียกว่าไพร
ไพล
สามเส้น
ขึ้นขึ้นโครงใช้ตอกสานเป็นลายขัดขึ้นโครงได้ประมาณแปดเส้นพอเสร็จแล้วเสร็จจากนั้นแล้วเราก็ใส่ไพล
อ๋อได้แปดเส้นมันจะขึ้นโครงมาขอบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่าเป็นโครงและเริ่มเริ่มเป็นโครงเปลแล้ว เราก็ใส่ไพลลงไปเนี่ยวิธีการใส่ไพลไพลสามเส้นใส่ไว้เพื่อ
ไพรสามเส้น
เสียบเสียบเสียบตอกตอกยืนอีกเส้นหนึ่ง
อืม
เสียบลงไปตรงกลางเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อไพรนี่คือเพื่อจะเสียบ
เสียบอ่าเสียบตอกลงไปตรงกลางเนี้ยระหว่างระหว่างเป็นช่องตรงเนี้ย เนี่ย เสียบลงไปตามช่องเนี้ย
ครับ อ๋อไพรนี่
ให้รอบให้รอบเปลเลยรอบลูกเลย
อ๋อ
เนี่ยให้รอบเลย
เดี๋ยว
เนี่ย ใส่ลงไปเป็นโครง
อันนี้ไพร
มันก็จะแข็งขึ้น เขาเรียกไพล เมื่อขึ้นเมื่อขึ้นตอกสานลายขัดเสร็จแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็เอาไพลอันนี้ใส่ใส่สามเส้นใส่ไว้เพื่อเสียบ เสียบ ตอกเสียบตอกยืนอีกอีกเส้นหนึ่งเพื่อ เพื่อจะใช้ขึ้นลาย เนี่ยเสียบ
อันนี้คือตอกยืนใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นตอกยืน
อืม
เนี่ยตอกยืน อ่าพอ
อ๋อ
เสียบให้รอบลูกเลยเสร็จแล้ว พอเสียบเสร็จแล้วก็ จะมาขึ้นลาย อันนี้เริ่มขึ้นลายละ
โอเคหลังจาก
อ่าหลังจากเสียบ
เสียบตอกยืนใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะขึ้นลายเป็นลายอะไรนะครับ
เสียบตอกยืนอ่าแล้วก็ขึ้นลายเป็นลาย ลูกค้าเขาเรียกลายพิกุลแต่จริงๆอ่ะแบบเป็นลายข้าวหลามตัด ลูกค้าเขาจะเรียกลายพิกุล
อืม
เนี่ยก็จะขึ้นเริ่มขึ้นลาย ขึ้นไปเรื่อยๆจนรอบลูกเสร็จแล้วก็ พอพอขึ้นลายอย่างนี้ไป รอบลูกเสร็จแล้วก็เริ่มสานสานขึ้นไปเจ็ดเส้นอันเนี้ยความสูงอะเจ็ดเส้นของอ่า
เจ็ดเส้นความสูงเจ็ดเส้น
เจ็ดเส้น เจ็ดเส้น
พี่น้องเคยนับไหมครับว่าตอกทั้งหมดใช้กี่เส้น
ไม่เคยนะ
ไม่เคยนับเหรอ แต่ก็คือ
ตอกเสียบอันนี้ใช่ไหม อันนี้ก็คือรู้แล้วไงสิบสี่ยี่สิบสี่คู่
อ่าอันนั้นอันนั้นที่ขึ้นขึ้นขึ้น
สิบสี่ยี่สิบสี่เออแต่ว่าตอกเสียบอันนี้
ข้างล่างนะ
มันเสียบทุกช่องอ่ะไม่ไม่ได้นับสักที
อ๋อไม่เป็นไรครับ
<laughs>
เดี๋ยวข้างหลังก็นั่งนั่งนับไปแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวจะนับไว้ให้
แต่อันเนี้ยคือขึ้นมาเนี่ย สี่ไอ้เจ็ดเจ็ดเส้น
เจ็ด เจ็ดเส้นอันนี้
ครับ ก็คือจะถึงขอบที่เราพอ
อ่าถึงขอบที่เราจะต้องใส่ขอบ
อ๋อโอเคครับ
เนี่ยสานไปอย่างนี้เรื่อยๆเจ็ดเส้น ความสูงเจ็ดเส้น
เรียนมาแล้
อ่าอันนี้จะเป็นลายข้างใน
อ๋อ อ่า อันนี้ลาย
ก็จะซื้อมา
อันนี้
ข้างใน
ใหม่
ข้างในพอขึ้นแล้ว
อ่าขึ้น
ก็คิดว่าพูดเล่น
ลายจะเป็น
แล้วก็จะเป็นอย่าง
ไม่
แบบนี้
นี้
ไม่ซื้อมาไง
สวยงามครับ
เอาจริงๆเหมือนกัน
อ่าเนี่ย อันนี้
เออ
ขึ้น ขึ้น ขึ้นไปให้รอบลูกเลย
เขาบอกว่าจะคิดก็พูดเล่น
รอบรอบรูปร่างเปนี่แหละมันก็จะเป็นรูปร่างเปละต่อต่อไปก็จะเป็นรูปร่างเปเลย
เราก็ จะเอามามาจริงจังเลย
ลายนี้
ลายพิกุล
ลายพิกุล
หรือ
หรือหลายครั้งตัด
ลายข้าวหลามตัด
หรือลายข้าวหลามตัด
พอเราสานให้เป็นรูปร่างเปเสร็จปุ๊บ ใส่พลายแล้วเสียบตอกขึ้นลาย ขึ้นลายแล้วสานความลึกประมาณเจ็ดเส้นความสูงอะนะ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บ เราก็เราจะเหลาขอบอันนี้เตรียมไว้ เตรียมไว้แล้ว
ขึ้นงองอไว้ละ
อ่า ใช้ประมาณแปดปล้องเนี่ย อันนี้คือปล้องหนึ่งความยาวประมาณแปดปล้องแล้วก็มาม้วนอ่า
คือรอบเปขอบด้านบนเนี่ยใช้แปดปล้อง
ขอบด้านบนแปดปล้อง
แปดปล้อง โอเคครับ
อ่า เสร็จแล้วพอได้นี้แล้ว ก็เอาเปที่เสร็จอะ เอาเปที่เสร็จอะมาใส่ขอบ
อ๋อ ประมาณลักษณะนี้
อ่า มีขอบในขอบนอกอย่างนี้
อ๋อมันจะพอดี อ๋อ มันใช้สองอัน
อ่า ขอบในขอบนอก
อ๋อที่เราจะต้อง
อ่าเออประสานกันอย่างนี้ เนี่ยเออ
อ๋อ
เนี่ย เอามาใส่กันอย่างนี้ แล้วก็มัด เอาตอกมัดไว้ก่อน ยึดไว้ก่อน เสร็จแล้ว เราก็จะมามัดเชือก
ก็คือเอาตอกมัดไว้ก่อน
เออ มัดโครงไว้ก่อน
ให้ให้โครง
ให้เป็นรูปร่างก่อน เสร็จแล้วเราก็มานั่ง เอา เอาเชือกมามัด เป็น เป็นทำความเรียบร้อย สำเร็จ เป็นเปล
อืม
อ่า พอเสร็จแล้ว
จะออกมาเป็น
เราก็จะเอาอันเนี้ย
ง่าย
มา มา มา
อ้อมลูก
อ้อม อ้อมลูกให้มันแข็งแรง
คือใช้เขาเรียก
เวลาเด็กนอนปุ๊บ ก็จะเพิ่มความแข็งแรงขึ้น อ่าใส่สองช่วง
อืม
เนี่ย
ครับ
สองช่วง
เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
เส้นพลาสติก
เพื่อความแข็งแรง
เพิ่มความแข็งแรง
ลูกหมอ
แล้วก็
อ่า พอเสร็จปุ๊บก็เอา
ใส่ขอบเสร็จ
ข้าง ข้างอันเนี้ย ไม้อันเนี้ยสำหรับ
แขวน
แขวนเชือก เอาเชือกแขวนกับอันนี้แขวน แขวนก็คือ
แขวนตามขื่อในบ้านเพื่อที่จะไกวเป
อ่า ก็ ก็จะเป็นรูปร่างเปเลย มัดอันนี้ มัดอันนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ สองข้าง
แล้วก็ด้านนี้ด้วย
อ่า ด้านนู้นด้วย
แม่ประมาณสี่โมงเย็น
อันนี้จะเข้าขอบ
งานมาอยู่ตรงนี้เสร็จพอดี
อ่าเข้าขอบมัดลวดมัดลวดอ่า
วันนี้ยกให้จิ๊บวันหนึ่งไง
อืม
เบรกอะ ของจัดเบรกเริ่มเข้ามาเลยไง
อืม
เอ่อ เกษียณ อ่า
มันเป็นภาพลวงตา
คือ พอเราได้ขอบมัดขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราใส่ข้างสำหรับแขวนเชือก
จริงไม่ได้อ้วน มันยังไม่ได้ ไม่อ้วนหรอก
อ่าอันนี้ได้สองข้าง มัดสองข้างเสร็จแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาลงรถก่อน
เดี๋ยวเราจะมัด เดี๋ยวเราจะแขวนให้ดูว่าวิธีการแขวนให้เด็กนอนทำยังไง
ส่งมันมันมันเครื่องไม่ เอาเครื่องมาสามคนมันก็ไปถูก
ขั้นตอนต่อไป เสร็จเป็นรูปร่างเปลเสร็จแล้วสำเร็จเป็นลูกแล้ว ลูกค้าซื้อไปก็จะเอาไปแขวนเชือกอย่างนี้ เชือกต้องเป็นเชือกที่แข็งแรงด้วยนะรับน้ำหนักได้เยอะ
นี่มันคือ
เอามาใส่
ต้องแบบ ต้องเออ
ข้างอย่างนี้วิธีวิธีแขวนเนี่ยค่ะ อ้าวพันอันหนึ่งพันรอบหนึ่งอ่า อย่างนี้ อ่าสองข้างเลย สองข้างเลย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเด็กนอน
แต่เปลนี่คือต้องปูเบาะปูที่นอนเนาะโอเค
เอาเบาะเอาปูเบาะปูที่นอนแล้วก็เอาเด็กนอน
แล้วก็มีสาย
แล้วก็มีสาย
เอาปล่อยดึง
แกว่ง เนี่ยค่ะ
นี่นี่คือโขนละ
นี่คือแกว่งเปลสำหรับให้เด็กนอนหลับแล้วค่ะ ตอนนี้หลับแล้ว
นั่นน่ะรับยืนรับนั่นน่ะ